Teana 2.0 XL ปี 2012 ราคาดีมากครับ รถใหญ่ราคาสุดคุ้มขายวันนี้เพียง 219,000 บาทครับ มาชมกันครับ เป็นรถที่น่าใช้งานอีกหนึ่งรุ่นครับ สภาพสวยมากครับ ดูห้องเครื่องฮะ ดูครับ ห้องเครื่องสะอาดโครงสร้างบอดี้ตัวถังน็อตไม่มีขยับ ไม่มีแกะ ไม่มีถอด ตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมซีลกาวเดิมครับดูครับ นี่ฮะ สวยๆ หล่อๆ เลยเป็นเครื่อง 2,000 เบนซินล้วนๆครับ มาดูที่ไฟหน้าครับดูฮะนี่ไฟเดิมๆสปอตไลท์ตัดหมอกนะครับ มีให้ไปดูที่ล้อแม็กครับ R16 ฮะ 215 60 R16 ระบบดิสเบรกได้มาครบทั้ง 4 ล้อกระจกมองข้าง มีไฟเลี้ยว LED ให้ในตัวประตู keyless card เปิดไปดูภายในเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าคู่หน้า ภายในดำพวงมาลัยมัลติ เลขไมล์200,000 ไปดูที่จอครับ นี่ฮะ เกียร์ออโต้ปุ่ม push start กระจกออโต้เซ็นทรัลล็อกพับข้างมีให้ครบครับ มาดูที่เบาะด้านหลังครับ ภายในกว้างมากครับ น่าใช้งานพักแขนตรงกลางมีให้วางขวดน้ำแก้วกาแฟได้หมดครับ ช่องแอร์แยกซ้ายขวาครับ ภายในดำนะครับตัวนี้เบาะสวยๆเบาะเดิมๆฮะมาดูที่ด้านท้ายครับสปอยเลอร์หลังตรงรุ่นจากโรงงาน เซ็นเซอร์ไม่มีให้ครบมาดูที่ห้องเก็บสัมภาระครับถาดรองนะครับ ตรงรุ่นเทียน่าเดิมๆนะครับ นี่คือรถสภาพเดิมๆเพิ่งเดินทางเข้ามายังไม่ทันล้าง เป็นรถบอดี้โครงสร้างใหญ่น่าใช้งาน วันนี้จัดราคาโปรโมชั่นสุดพิเศษให้คุณลูกค้า ดีที่สุดถูกที่สุดในรุ่นแน่นอนผมรับประกัน 219,000 บาทแพนด้าสปีดศรีนครินทร์